อารยธรรมที่สร้างขึ้นจากภาพลวงตาแห่งความเป็นอมตะ มนุษยชาติที่เบื่อหน่าย ไม่มีอะไรต้องกลัวนอกจากตัวมันเอง การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่มนุษย์ถูกจับได้ว่าไม่ระวังตัว และไม่พร้อมที่จะเผชิญกับการสูญพันธุ์ มนุษย์เกือบจะคิดว่าเราสามารถหยุดมันได้ ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานกว่านั้น เกือบจะ และทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งต่างๆก็ไม่เคยเกิดขึ้นอย่างที่เราหวังไว้ แผ่นดินไหวบนสันเขาแอตแลนติก คลื่น มหาคลื่น คนนับล้านบนชายฝั่งหายไปในทันที หลายร้อยล้าน สิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ปรากฏขึ้นในดวงตาของพวกเขาก่อนที่จะถูกคลื่นซัดไป พวกเขาไม่รู้เลยว่าคลื่นได้นำพาบางสิ่งบางอย่างมาจากส่วนลึก บางสิ่งที่มันเพิ่งเริ่มต้น สิ่งที่จะกวาดล้างอารยธรรมของเราทั้งหมด ในขณะที่คลื่นซัดชายฝั่งและทำให้ผู้คนนับล้านจมน้ำ คุณยังคงเดินทางกับเพื่อนแฟนบอลสองคนอย่างไร้กังวล โศกนาฏกรรมที่อันตรายที่สุดครั้งที่สองที่มนุษยชาติเคยเผชิญมากำลังคลี่คลาย สิ่งที่เลวร้ายที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ตัดภาพมายังรถคันหนึ่งที่มีวัยรุ่นสามคนกำลังเดินทางไปชมแมตช์ฟุตบอลที่เขารอคอยบนถนนสุดเปลี่ยวเส้นหนึ่งกลางป่า เฮ้เพื่อน ฉันรอไม่ไหวที่ไปอยู่ในแมตช์นี้แล้ว แคสซี่เด็กสาวเพียงหนึ่งเดียวในหมู่วัยรุ่นพูดขึ้นมา ใช่ The Reds ที่กำลังลุกเป็นไฟในฤดูกาลนี้ พวกเขากำลังถูกพูดถึงเรื่องการเตะอย่างจริงจัง จอร์จแฟนหนุ่มกล่าวตอบ Go Reds แคสซี่ตะโกนด้วยความยินดี เกิดอะไรขึ้น แคสซี่ถามด้วยอาการตกใจ จอร์จก็บอกว่ายางมันแตก แล้วก็ให้จับไว้แน่นๆ <laughs> โอเค สวัสดีครับผม ouandius กลับมาพบกันใน Dead Maze อันนี้เป็น part ที่ผมมาทำเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกมนี้นะ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เป็นบทนำนะครับผม ต่อไปนี้เราจะมาเริ่มเล่นตามเนื้อเรื่องกันดีกว่า เพราะว่าตอนที่ผมไลฟ์เนี่ยผมคงไม่ได้อ่านรายละเอียดเนื้อเรื่องอะไรมากมาย ผมจึงอยากจะมาทำเป็นเนื้อเรื่องนะ เก็บไว้เผื่อใครสนใจไปต่อกันดีกว่า โอเคก็มาถึงส่วนที่น่าจะเป็นส่วน tutorial คือฝึกสอนการเล่น เราจะอยู่กับแคสซี่ แซนเดอร์ กับจอร์จโนแลน มาถึงก็ให้เรา ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในมือถืออะไรเนี่ย โทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์ ให้เราไปคุยกับจอร์จ ไอ้จอร์จบอกว่าพอลองดูอีกครั้ง ไม่มีล้ออะไหล่แย่จริง ยิ่งถ้าแคสซี่ดูโกรธฉันมากเลยตอนนี้ ฉันจะโทรเรียกรถพ่วงถ้าฉันมีสัญญาณนะนะ โอ้ ไหนล่ะ เครือข่าย เพื่อนเราไม่มีโชค ถ้าเราพลาดแมตช์นองเลือดแคสซี่ไม่ยกโทษให้ฉันแน่ โอเค มันกำลังจะไปดูไอ้นี่ ดูบอลกันใช่ไหม โอเค ให้ไป talk ให้ไปคุยกับแคสซี่ ผู้ชายแบบไหนที่ลืมเปลี่ยนล้ออะไหล่ ฉันโกรธมากเลย ถ้าเราพลาดการแข่งขัน เพราะเหตุนั้น ฉันสาบานต่อพระเจ้าเลย ฉันจะฆ่าเขา โอเค ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อเพื่อนนะ ที่จะสร้างทีม แต่ตอนนี้ผมเล่นคนเดียว เพราะว่าผมมาเล่นเนื้อเรื่องเนาะ ข้ามไป ใครมา มิเชล วูดบูลลี่ ไอ้สองคนนี้บอกว่าจะขอความช่วยเหลือ หวังว่าจะมีอะไรที่พอช่วยเราได้ ให้เราคุยกับมิเชล เอาล่ะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ดูเหมือนพวกคุณจะยางแบนใช่ไหมล่ะ ให้ตายเถอะ มันเป็นวันที่แย่สำหรับทุกคนเลย ฉันก็กำลังมุ่งหน้าไปยังรัชวิลเพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับสึนามิ บางทีฉันอาจจะขอความช่วยเหลือจากคุณในขณะที่ฉันอยู่ที่นั่นได้ไหม แล้วเดี๋ยวก่อนนะ คุณไม่เคยได้ยินเหรอ สึนามิขนาดใหญ่ที่มาจากสันเขาแอตแลนติกทำให้เกิดไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ทั่วชายหาดตะวันออก พวกเขาพูดถึงมันในทุกช่องสัญญาณก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง มันวุ่นวายมากนะบอกเลย อย่างไรก็ตาม ฉันจะช่วยคุณ เราจะซ่อมยางนั่นใช่ไหม เอานิตยสารเล่มนี้มา มันมีไม่มากแต่ก็ช่วยฆ่าเวลาได้ในขณะที่รอพวกเรา อ๋อ โอเค ให้เราไปรอ เอาแมกกาซีนไปอ่าน เอาละ เอาละ ไปฆ่าเวลากันดีกว่า แล้วผมก็ต้องไปคุยกับแคสซี่ สึนามิถล่มชายฝั่งตะวันออกเหรอ เออ ลุงของฉันอยู่ที่ไมอามี่ ฉันหวังว่าเขาจะสบายดีนะ อย่างน้อยผู้ชายคนนั้นก็มีประโยชน์ และอาจพาเราออกจากนรกนี้ได้ ฉันไม่อยากค้างคืนที่นี่ ฟังนะ ฉันต้องเคลียร์เรื่องบางอย่างกับจอร์จตรงนี้ ถ้าฉันเสียงดังก็เดี๋ยวว่ากันล่ะ เขามาตรงนั้นแล้ว เอาละ เราสามารถใช้พื้นที่แถวนี้ได้นะ ฉันรู้จัก เอ่อ ฉันเห็นกระท่อมในป่าก่อนหน้าที่เราจะมาถึงนี่ ทำไมไม่ลองไปค้นหาดูล่ะ หากคุณสามารถหาวิธีรับข่าวสารจากชายฝั่งได้จะดีมาก โอเค ให้เราเดินไปรอบๆ แล้วก็เหมือนกับรูทสิ่งของ ให้เราไปพื้นที่ มันจะมีลูกศรบอกให้เราเดินไป หาของที่พอจะหยิบมาใช้ได้ มีเห็ด แก้วแตก โอ้ มีหมอน มี ดิกชันนารี หมอนนี่ใช้เป็นอาวุธได้ด้วย นี่ไงโทรศัพท์ ให้เราใช้โทรศัพท์ ขณะนี้คุณได้ติดต่อกับสำนักงานนายอำเภอของออกัสตาเคาน์ตี้แล้ว เนื่องจากมีการโทรจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ของเราทุกคนจึงไม่ว่างในขณะนี้ กรุณาถือสายรอไว้ แล้วเราจะรับสายของคุณโดยเร็วที่สุด โอ้ โอ้ อัตโนมัติว่ะ ขณะนี้คุณได้ติดต่อกับสำนักงานนายอำเภอของออกัสตาเคาน์ตี้แล้ว เนื่องจากการโทรจำนวนมาก จุดๆๆๆๆ กรุณาถือสายแล้วเราจะรับสายของคุณเป็นจุดๆๆตืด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 ไม่มีเสียงสัญญาณ อ้าว ดับแล้ว อีกที อ่า ไม่มีแบบ ไม่มีสัญญาณแล้วด้วย เฮ้ย เสียงแคสซี่เหรอ อยากไปหาแคสซี่ เกิดอะไรขึ้น แคสซี่ร้องกรี๊ดทำไม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ กด spacebar เพื่อวิ่ง นี่ไง อะไรเกิดอะไรขึ้นไหน แมงมุมประหลาดกัดฉัน นี่มันเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดเลยดูสิ บวมไปหมดแล้ว โอ้ คุณพบโทรศัพท์บ้านเหรอ แล้วได้ข่าวบ้างไหม เอ่อ ให้ฉันลองสรุปตรงนี้ก่อนนะ สำนักงานในอำเภอมีโทรศัพท์เข้ามามากมาย แล้วสัญญาณโทรศัพท์ก็หายเหรอ อย่างนั้นใช่ไหม เอาจริงดิ คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ความยุ่งเหยิงนี้เชื่อมต่อกับสึนามิ ฉันหวังว่าจะไม่นะ ฉันหมายถึงว่าสึนามิเกิดขึ้น แต่ละลอกคลื่นมักจะไม่เป็นอันตรายใช่ไหม อะไรเนี่ย ไอ้จอห์นบอกว่าเราโชคดีมากที่ไม่ได้ไปตอนเกิดสึนามิ มันอาจเลวร้ายกว่าที่เราคิด ส่วนไอ้แคสซี่บอกว่าไม่อยากเชื่อว่ามันจะแรงพอขนาดฆ่าคนได้ โอเค ชั่วโมงต่อมา รถน่าจะได้แล้วมั้ง เอาน่าเราน่าจะไปต่อได้แล้วใช่ไหม เย่ ไปที่แรดใช่ไหม ให้ตายเถอะจอร์จ ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของนาย ไปดู น่าจะหมายถึงไปดูเนี่ย โกแรด ไปดูแมตช์ฟุตบอล โอเค แล้วเราก็ต้องคุยกับไอ้นี่ ไหน ให้ตายเถอะ เราเสียเวลาคลุกฝุ่นอยู่ที่นี่ เราควรจะไปกันได้แล้วใช่ไหม ฉันหมายถึงมันไม่มีความช่วยเหลือมายังจุดนั้น ฉันเกลียดความรู้สึกที่คิดว่าอาจมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในขณะที่เราติดอยู่ที่นี่ โอเค ไปกันได้แล้วนะ เอ้า ฝนตก อ๋อ ฝนตกแล้ว เฮ้ย มันบอกว่าได้ยินเสียงบางอย่าง ไงมีคนวิ่งมา คุณโอเคไหม คอนราด แม็กกริล โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า หนีไป หนีไป พวกมันกำลังมา พวกมันอยู่ที่นี่ อะไรอ่ะ อ้าว ไปไหนแล้ว วิ่ง วิ่ง อะไรวะ นั่นมันเลือด นั่นมันเลือดอะเพื่อน What the heck ก็คือ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยว คุยกันเร็วไป บ้าไปแล้ว ทำอะไรสักอย่างสิ ฉันกลัวแทบแย่ ฉันไม่รู้จะทำไงที่รัก โอเค ไอ้ไร้ประโยชน์ ด่าว่าไอ้จอร์จที่ไร้ประโยชน์ เราก็คุยกับจอร์จ โธ่ที่รัก เราจะทำอะไรได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ไม่รู้ โอเค นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย มีคนแกล้งเราแบบแย่ๆแน่ๆเลย ฉันไม่รู้ที่รักฉันไม่รู้ เรื่องของเขาดูเหมือนจริง แม่งโคตรจริงเลย แม่งด่าจอร์จว่ามันปัญญาอ่อน เพราะถ้าแผนของคุณคือการทำให้ฉันกลัว มันเป็นสิ่งที่โง่แล้วก็ใจร้ายมากเลย จอร์จว่าแคสซี่ ฉันไม่ได้ล้อเล่น ฉันไม่ได้แกล้งให้ตายเถอะ อย่างแรกไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ แล้วก็มีสึนามิ จากนั้นชายคนนั้นก็โผล่ออกจากไหนก็ไม่รู้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาแกล้งกันเลยประมาณเนี้ย ไร้สาระมาก เธอคิดว่าฉันทำเหรอฮะ ฉันไม่รู้ หยุดพูดถึงเรื่องนี้ได้แล้ว นายกำลังทำให้ฉันขนลุก ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ฉันอยากจะไปจากที่นี่ อ่า ฉันขอโทษที่รัก มันจะไม่เป็นไร ฉันสาบาน เฮ้ย อะไรวะน่ะข้างหลัง เฮ้ย นั่นใครน่ะ ใคร ฉันสาบาน ถ้านั่นเป็นการเล่นตลกของนาย ที่รักข้างหลัง แล้วแคสซี่ก็กรี๊ด อ้าว ชิบหายแล้ว แล้วมันทำไมต้องมีแบบภาพละเอียดขนาดนี้วะ What the fuck อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ฉันต้องหนีออกไปจากที่นี่ แม่งหนีเลยอ่ะ <laughs> ไม่สนใจแคสซี่ด้วย วิ่งไปแล้ว ไม่กี่นาทีต่อมา โอเค ให้เราหยิบอันนี้ แล้วก็ไปฆ่าไอ้ซอมบี้นี่ ตบ อู้ทีเดียวตายเลยเหรอ เอ้า เสียงไอ้จอร์จ ชิบหายแล้ว ให้เราคลิกที่รถเพื่อหนี มาอื้อเลย แล้วเราก็ออกรถ ออกรถไปเลย ทิ้งไอ้สองคนไว้ Dead Maze โอเค แม้ว่าคุณจะหลบหนีได้สำเร็จในวินาทีสุดท้าย แต่คุณก็เพียงแค่ทิ้งฝันร้ายนี้ไว้ เพื่อไปสมทบกับคนอื่นเท่านั้น สิ่งแรกที่ดูเหมือนจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ เผยเห็นว่ามีสิ่งอันตรายทางชีวภาพกระจายไปทั่วโลกโดยไม่ทราบที่มา โอ้ ภาพเปลี่ยนไป ความโกลาหล ความตื่นตระหนก ความตาย และความทุกข์ทรมาน เผยเห็นว่าอารยธรรมนั้นไม่ได้ล่มสลายลงอย่างสันติสุข ภายในหนึ่งเดือนโลกก็พังทลายลงด้วยตัวมันเอง แต่คุณก็ผ่านมันมาได้ โชคดีที่คุณพบภูมิคุ้มกันของตนเองต่อเชื้อโรคได้อย่างรวดเร็ว สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า คุณได้เข้าร่วมกับกลุ่มผู้รอดชีวิตหลายกลุ่ม จากกลุ่มเล็กๆ จนมาจบที่กลุ่มใหญ่ ตอนนี้พวกเราผ่านไปได้ หก เดือนแล้ว และหลังจากเหตุการณ์สึนามิที่เริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมด คุณก็ไปถึงชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย และคุณก็ยังคงต่อสู้ต่อไป อย่างไม่ยอมแพ้ Welcome Lost Pine Camp Playground ใช่ไหม โอเค Introduction The Fall ผ่านมาได้ หก เดือน เราก็ดูสภาพเราดิ <laughs> ได้อาบน้ำได้แล้วมั้งเนี่ย เราควรจะหาน้ำหาอาหารซะก่อนที่จะมืดเกินไป หาน้ำหาอาหารใช่ไหม เราก็ต้องมาค้นรถ เอ้ย มีครีมตรงนี้ด้วย หนังสือ เอาไปทำอะไรเนี่ย นี่เปิดกระเป๋า มี skill skill ของหนังสือเป็น Active Skill cooldown สิบ วิ พอเราไล่เนี่ย เราจะป้องกัน ป้องกันฟิสิกส์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ วิ ในรัศมี ห้า เมตรด้วยนะ เก็บอันนี้ก่อน อุ๊ย เดี๋ยว ขอไล่ก่อน ไล่เสร็จแล้วเราก็ต้องใช้มีด Attack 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 นี่ เรามี skill สำหรับในการ heal บวก สามสิบ แล้วก็ทุกๆ หนึ่ง วิจะบวก แปด ใน ห้า วิ อันแรกนี่ Smash Big Damage จะบวก สามสิบ นะ Stamina บวก ยี่สิบ เฮ้ย มีกีตาร์ด้วย กีตาร์นี่ทำอะไรได้ กีตาร์นี่ damage ยี่สิบสี่ Attack Speed Very Low เลยนะ แต่ว่ามันจะ heal เวลาตีมันจะ heal บวก สิบเก้า แต่ว่าผมใช้ ใช้ ใช้มีดดีกว่า ครับ นี่ ยึดมีดสั้น ให้เราตามหาบางอย่างที่ใช้กินได้ หรือบางอย่างที่ใช้ดื่มได้ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ เอาเมาส์ชี้ มีตุ๊กตาหนึ่งตัว หยิบได้ไหม หยิบได้ด้วย ตุ๊กตานี่ damage สาม Attack Speed Medium ป้องกันฟิสิกส์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน แปด วิ Aggro Bonus ร้อยเปอร์เซ็นต์ Aggro นี่คืออะไร แต่รู้สึกว่ามันจะย่อยได้ เอาเดี๋ยวผมเอาไว้เก็บไว้เป็นเชื้อเพลิงดีกว่า เกมนี้เราต้องหาอาหาร น้ำ แล้วก็เชื้อเพลิงนะ โอเค เราต้องเข้าไปในบ้านเพื่อหาอะไรกิน ต้องกำจัดไอ้พวกนี้ ไล่เวท <laughs> ไล่เวทก่อน แล้วก็เข้าไป เฮ้ย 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 โอเค แล้วก็ฮิว ไงมีตัวนี้ด้วย ไม่เห็นเรา เฮ้ย มันเห็นแล้ว ก็ฟัน ไอตัวนี้มันจะล็อกขาเรา แต่ว่าล็อกขาไปก็เท่านั้น เพราะมันมีตัวเดียว แต่ถ้าซอมบี้มาเป็นกลุ่มแล้วโดนล็อกขาก็ไม่ไหวนะ นี่อะไรเอ่ย Jar of Vegetable โหลผัก โอ้ มีอาหารมีน้ำ อ่ะ เก็บ มี hot chocolate biscuit เก็บมา เราต้องหาอะไรที่ดื่มได้ ให้ดื่มได้มีไหม แฮมเบอร์เกอร์ นี่ไงน้ำ โอเค เลเวลเพิ่มด้วย มีเลือกคือป้องกันบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทอสหรือ skill Chain Attack ทำให้ Attack Speed สามสิบ Combo Damage สี่สิบ เอามาเลย โอเค เป็น Active Skill ตรงนี้มีอะไร แอปเปิลกับน้ำ เอาเก็บมา ให้ตามหาแคมป์ไฟที่อยู่ใกล้ๆเหรอ ไหนแคมป์ไฟ น่าจะเป็นมีด น้ำ มีด เก็บไว้หมด อะไรเก็บได้เก็บมา นี่ไปทำเชื้อเพลิงได้มั้ง เอากระเป๋าเต็มแล้ว นี่ไงแคมป์ไฟอยู่ข้างล่าง ไม่น่าเชื่อว่าผ่านมาหกเดือนแล้ว นี่มันเห็นผมไหม ไม่เห็น โอ้โห หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอจุดไฟก่อน โอเค ที่บอกว่าหาเชื้อเพลิงคือมานี่ เราต้องมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ให้เราน่าจะกินน้ำกินอาหารนะ กินเข้าไป <laughs> อิ่มแล้ว เฮ้ย ต้องเอาจะกำจัดไอ้นี่ก่อน โอเค มันให้เราหยิบไปตกปลา Fishing Rod damage เก้าด้วยนะ <laughs> น่าจะไปตกปลาแหละ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ผมยังกินอาหารไม่อิ่มเลย แฮมเบอร์เกอร์ ถึงจะหมดอายุแล้วแต่ก็กินได้ แล้วก็อันนี้ hot chocolate บวก food เหรอ เข้าไป โอเค อิ่มละ ให้เราไปที่สถานที่ตกปลา มาแล้วนี่ ตกปลาเหรอ Fish with นี่ ก็แค่ตกปลาเฉยๆ แล้วไงต่อ อืม มีใครมาไม่รู้ ให้เรากำจัด infected ตรงนี้เหรอ เปิด skill แล้วก็ อ้าว กำลังจะตาย เฮ้ย มีคนมาช่วย ถอยไปไอ้พวกบ้า โคลเอนี่เอง จับมือฉันไว้ ถ้ายังอยากมีชีวิตอะนะ แล้วก็ลุกขึ้นมา ช่วยกันสู้ เอาเลย โคลเอบอกว่า เอาเลย ถ้ายังอยากมีชีวิตก็สู้ต่อไป สู้เข้าไป นี่ไง นี่ไง ทำไมโคเอจะตายแล้ว โคเอ โคเอจะตายแล้ว มีอะไรร่วงไหมไม่มี โอเค น่าจะเคลียร์แล้วนะแถวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แม่งออกมาอีกเต็มเลย โอเค อ๋อนี่มันสู้เองเลย เอ้า โคเอโดนโจมตี โคเอ บาดเจ็บ แล้วมันบอกว่าโคตรเจ็บเลย เอ้ใจเย็นๆอย่าตกใจนะ ฉันมีภูมิต้านทานต่อการติดเชื้อ เช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่ที่รอดชีวิตมาจนถึงตอนนี้ รวมถึงคุณด้วย ฉันพนันได้เลย ใจเย็น ฉันจะไม่กลายร่างแน่นอน ยังไงก็ตาม คุณสบายดีใช่ไหม มันถึงเวลาแล้ว ฉันหวังว่ามันจะคุ้มค่ากับปัญหา เพราะฉันไม่อยากเสี่ยงที่จะซ่อนตัวแบบนั้นทุกวัน ฉันหมายถึง ดูนั่นสิ ฉันเลือดไหลไปทั่วเลย ให้ตายเถอะ ฉันจะใช้ผ้าโพกศีรษะเป็นผ้าพันแผลชั่วคราว แต่ฉันต้องการบางสิ่งที่สะอาด ฉันไม่อยากที่จะรอดจากวันสิ้นโลก เพียงเพื่อจะมาตายกับบาดแผลโง่ๆจากการติดเชื้อ ฉันกำลังมุ่งหน้าไปยังสคราเมนโต เราจะพบเวชภัณฑ์ที่นั่น คุณจะช่วยฉันได้ไหม ฉันชื่อโคเอนะ มาช่วยพยุงฉันหน่อย มันค่อนข้างเจ็บ โอเค เราก็ต้องช่วยพยุงโคเอ ไอ เอ็ก พี มาไปสคราเมนโต อ่ะ ไม่ต้องพยุงเหรอ อ๋อ ต้องค่อยๆไป ไหน เลเวลสอง มี เฮลท์ บวกหนึ่ง กับผ้าโพกหัว เอาผ้าโพกหัวมาแล้วกัน การจะใส่ผ้าโพกหัวเราต้องไปที่เมืองหรือไปที่แคมป์ไฟ เอาล่ะ ไปสคราเมนโตกันดีกว่า นี่ใช่ไหม สคราเมนโต โอเค ให้เราไปคุยกับโคลเอที่นี่ ฝนตกด้วยนะโคลเอ ฉันไว้ใจคุณนะ ถ้าคุณช่วยฉัน ฉันจะบอกคุณว่าจะไปหาเมืองของฉันได้ที่ไหน โอ้ มีคนอื่นด้วย ใช่แล้ว อย่างที่คุณได้ยิน ถนนเลควิวเลนที่ สิบแปด เป็นค่ายผู้รอดชีวิตแห่งเดียวที่ฉันรู้จัก รีบหน่อยเถอะ ฉันไม่สามารถบอกคุณได้มากกว่านี้ ถ้าฉันตายในหนึ่งชั่วโมง มันเป็นสิ่งที่เราทั้งคู่ไม่ต้องการใช่ไหม ไปหาผ้าพันแผลให้ฉันหน่อย กว่าจะถึงเลควิว ฉันน่าจะหายดี ขอบคุณนะ โอเค เราต้องไปหา bandage chapter หนึ่ง การตามหาอีกอร์ A New Start เหรอ โอเค ผมต้องไปหา bandage มาให้กับโคลเอ เพราะฉะนั้นขอตัด part ไว้เท่านี้ดีกว่า เออ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น chapter เริ่มต้นนะ Introduction ต่อไปจะเป็น chapter ที่หนึ่ง เมื่อกี้เหมือนเป็น chapter ที่ศูนย์ ใครสนใจก็ลองเล่นดูนะครับผม มันเป็นเกมฟรี แล้วก็มีเนื้อเรื่องให้ติดตามด้วย โอ้ ไม่ถูก ไม่ ขัดส้วม เดี๋ยวผมขอตัวไปหา bandage ให้โคลเอก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม มาพบกันใหม่ chapter ต่อไปจะเป็นอะไร แล้วผมจะมาแปลให้ฟัง <laughs> จะพยายามแปลมาให้ฟังก็แล้วกัน ไปก่อนละ เนี่ยเหรอ ที่เนี่ยเหรอ ยาย นี่ไง โอ้โห ของเต็มเลย อะไรก็ไม่รู้ เอา ของเต็ม อันไหนเน่าๆก็ทิ้งไป เก็บมา โอเค ไปละ เอ้ย มีอันนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ